ใครจะไปยกมือขึ้น
สวัสดีครับอยู่ผม Indy TRG หรือ Indy The Rock Gamer อีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็แบบ ก็นี่มีการเติมไอ้ไอ้อันนี้มานะ เรียบร้อย โอเค เสียงมันไม่ขึ้นเฉยๆ คือเราจะมาเล่นกิจกรรมไอ้ตัวนี้นะครับผมคือ ผมจะลองเล่นดูอ่ะ คือ คือก็อยากได้อ่ะ กดรอบแรกไปก่อน โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ชึบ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  สุ่มไปเลย โอเค ต่อครับผมต่อ ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย ยากจริงนะเนี่ย ไม่ได้เลย จริงจังปะเนี่ย โอเค ได้หนึ่งโทเค็น
สวัสดีครับ
ฮึบ โอ้ย ได้มาอีกหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวยสวยสวย ได้ทาแล้ว ได้ทาแล้ว ไม่ได้สักอันเลยจริงๆนะเนี่ย เกลือเกินบางทีอ่ะ โอ้ยบางทีก็เกลือไกล บางทีมันก็เกลือไป เฮ้ย ได้มาอีกหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวยสวยสวย อีกสอง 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 เกิน เกิน อีกสองอันเอง สองอันเอง โอ้ เกิน ทำไมมันได้ยากอย่างเงี้ย yes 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 โอ้ ได้แล้ว กูได้แล้ว โอ้ รับเลย รับมา รับ รับมาเลย รับมา โอ้ เอาเรื่องนะเนี่ย แต่ก็ไม่ได้คาตานะอะไรสักที อันนี้ก็ส่งไปห้องแต่งตัว ส่วน รางวัลก็แบบ อยากได้อันเนี้ย คือ ขอได้ไหม อยากได้อะ ผมอยากได้อยากโดน นี่เราเติมไปเท่าไหร่นะ เราพัน พันเจ็ดใช่ หมดไปพันกว่าเพชรเองนี่ ใช่ป่าวะ เออ ได้ชุดแล้ว หมดไปพันกว่าเพชรเอง เฮ้ย ไม่เกลือว่ะ โอเค อันนี้เศษเหลือก็สุ่มๆไปแล้วกัน โอเค โอเค พอกับกิจกรรมนี้ แมวไอวอลนู้นก็ได้ เราไอวอลใหม่ดีกว่า ไอวอลสุ่มไปเลยจ้า เฮ้ย กล่องทองว่ะ นะ อ๋อ อ๋อ แอร์บอร์ด <laughs> ไม่เสื้อเทคโนชายมาด้วย เอ้ยสามร้อยเพชรถือว่าคุ้มนะ เอ้ยกล่องทองอีกแล้ว โอ้โหสาม เกิน จี เอ็ม โอ้กางเกงเรามีกางเกงว่ะ อ๋อนี่ไงมีการบอกเราได้โทเค็นเท่าไหร่ เออดีเหมือนกัน สามเอ็ดอู้กล่องทองอีกแล้ว อะไรเรามีได้อะไรอ่ะ ได้อะไรเอ่ย อืม กล่องศพเหรอ ใช่ได้กล่องศพ <laughs> รองเท้า อ่ะ รอบนี้ไป อ่ะ กล่องม่วงนะ โอเค ไม่เป็นไร เปิดเปิดไปครับผม เพราะว่าเราจะ แลก ยังจะออกมาอีกเนาะ เรายังจะเราไปแลก พวกไอวอลมาครับผม นี่เอาไอวอลมา ต้องการไอวอลอันนี้ ทาดา โอ้ สุดยอดไปเลย ได้ไอวอลละ ไหนชุด ดูสิ ก็จะชุด เรามาเปิดนี้เล่นกันดีกว่า ไม่คิดอะไรมาก โอเค ก็เปิดไปเลย เจ็ดวัน เอ้ย เยอะอยู่นะ นี่มาแล้วผม ที อาร์ เจ็ด นี่โชว์อยากได้ครับผม ใส่มาเลย ใส่กับ อันนี้ โคตรเท่เลยครับผม ปากหมา <laughs> ไม่ไหวมั้งใส่กับปากหมาเนี่ย โอ้ เย่เย่เย่ อืม เดี๋ยวใส่ชุดเต็มก่อน ใส่เลยจ้า อ๋อ หล่อใช้ได้เลย โอ้โห เอาซะกี้เสียงแหบเลยนะเนี่ย โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ในโหมดมีดบินนะ เราก็ใส่ชุดใหม่มาลงมา น่าจะมีคนหมั่นไส้ผมพอสมควรนะ ผมบอกเลย เพราะว่าชุดนี้หลายคนคืออยากได้มากใช่ไหมล่ะ คือแบบคนที่สายฟรีก็อยากได้แต่ว่าไม่ไม่มีตังค์ เดี๋ยวว่าแต่สายฟรีเลย ตอนตอนผมเห็นชุดนี้ใหม่ๆ ผมก็แบบเออมันเท่ว่ะ ต้องมีครอบครองให้ได้ ก็โอเคอยู่นะ โอเคอยู่นะ โอ้ย เอื้อ เต็มเต็มเลยจ้า ไปไปไป ยิงยิงมีด ยิงมีด ยิงมีด <laughs> ยิงมีด ปามีดสิ เออ เราอยู่ในโหมดมีดบินเด้อ กับชุดใหม่ เหลือ ทำไมเล่นโหมดพวกที่เราแบบมายิงเองแล้วมันดูหน่วงๆเนาะไม่เข้าใจเลย สงสัยผมคิดไปเอง เอือ โหดูดิเขาเล็งผมก็หมดเลยอะ ไม่ไหวมั้งเนี่ย จบละจบละ ถ้ามันผมยิงไม่ออก <laughs> ผมยิงนะเว้ยเอ้ยไม่ใช่ผมยิงผมผมปานะเว้ยยิงอีกละผมปานะเว้ย จึบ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  แบ็ค โอเค ไปต่อไปต่อ ชึบ ชึบ โอเคซิมทิม ทิมแล้วทิมแล้ว โอเคไปไหนตรงนี้อีก แอ๊กเอ้าเอ้าทิมโดนแล้วไม่ตาย What? อ่าเกิดตรงนี้แล้วแหลมเลย เขาไม่รู้ผมอยู่ตรงนี้ <laughs> ชึบกระดึบ สิบคิวแล้วเด้อเราได้ครึ่งหนึ่งแล้วเราได้ครึ่งทางแล้วทุน ได้ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วไหม สิบเอ็ด มันต้องยี่สิบใช่ไหม สิบสอง เฮ้ยระวังด้วย สิบสาม สิบสี่โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ยังได้อยู่ยังได้อยู่ สิบห้า โอ้ยหลังหลังหลังมีหลังด้วยมีหลังด้วย แน่ ไม่ได้แอมเราหรอกสิบหก สิบหกละ สิบเจ็ดอะ แล้วหลบคนนึงได้อีกคนนึงเราหลบไม่ได้ โอเคต้องได้คิวที่ เท่าไหร่ปะ โอเคสิบแปดอีกสองตัวอีกสองตัว อันนี้หลังหลังหลัง หลังหลัง หลังสิบเก้า ตัวสุดท้ายครับผมอ้าว โอ้โหเกินบางที เป็นงี้ประจำเลยเวลาจะเอาตัวสุดท้ายเนี่ย ยี่สิบวิน เราวินแล้วเย่ เห็นว่ามันจะมีไอ้ตรงนี้ใช่ไหม นี่มันจะมีไอ้ตรงนี้ โอเคนี่มันจะมีตรงนี้ กดแบบพิเศษมันจะมีชุดตัวผู้หญิงนะฮะ เอาไปแจกในหมู่ทั่วไป ได้สี่อันมาแจกเองเหรอ โอ้ยปิง ไม่รู้จะแจกได้ไหมถ้าปิงขนาดนี้ วางไปเลย วางไปเลย ใครเร็วใครได้ วางไปเลย วางไปเลย เมอรี่คิดมาก อ่านี่ ตอนนี้เราก็มาสุ่มปืนพกเล่นๆ โอ้ยเจ็ดวัน
สวัสดีครับ
อะไรเนี่ย อันนี้ อันนี้เราได้ปืนอะไร อันนี้เราได้ปืน Desert กระเป๋าดูดูมาแล้วเราก็ไม่เอาเด้อ
Okay.
กระเป๋าซีซั่นหนึ่งดีกว่าเยอะเลย โอเค นี่คือสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการก๊อกมากๆ อยากได้ก๊อกมากๆ you know ก๊อกอะก๊อกใช่ปะครับ What the fuck What the fuck อีหยังวะแล้วเหลืออันเดียว ทำอะไรได้ ไม่รู้ รู้แต่ว่า ไหนๆก็จัดมาแล้ว เอาให้ เอาให้ไปให้สุด นี่ อันนี้ จะเอาให้ได้ ไป ลุย ประเดิม สิบกล่องแรก เว้น เราไม่เอา สิบสอง โอ้ย เอาไปอีกเลย จัดมาหน่อยครับผม จัดมาดิ อ้าว ได้อะไรอ่ะ กางเกงคิงคาว เราไม่ได้อยากได้กางเกงคิงคาวเลย ก็แค่ผ้าปิดปากเอง โอ้เกงคิงคาวมาทำไม โอ้ ไม่ไหวเลย โอเค มาดูรถต่อเด้อ แล้วก็ใช้ได้ ประมาณนี้ก็โอเคฮะ โอเค จะรีบรีวิวเพราะว่า skin มันจะหายด้วย ก็ประมาณเนี้ย มันก็โอเคอยู่นะ ก็สวยดีนะ แต่ว่าส่วนตัวคือชอบของเล่นเพจมากกว่า อ่ะ หมดละ ต่อไปอันสุดท้ายก็ไอ airboard ใช่ไหม โอเค ตอนนี้เราก็มารีวิวบอร์ด airboard ตะกี้ดูอลังการนะ แต่พอเอามาใช้จริงก็แบบ <laughs> ก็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 ได้อยู่ ก็ได้อยู่ ก็โอเค ก็โอเค อย่างสุดท้ายแล้วก็ไปดูปืน แล้วก็ปิดคลิป โอเค เจอละ นี่ บวกแม่นยำสอง ลด magazine หนึ่ง เรื่อง magazine ไม่ซีเรื่อง Desert แล้ว เพราะว่าชอบ reload magazine ทุกนัดที่ยิงอยู่แล้ว Damage หนึ่งระยะลบมาบวก magazine อีกหนึ่ง อันนี้ก็คือก๊อกนะก็ใช้ได้เลย ถ้าเทียบกับไออันนี้ damage หนึ่งกับ ลบความเร็ว reload บวกระยะลบแม่นยำ คืออันนี้ก็ดีอ่ะ อันนี้คือดีสุดละ นี่ก็ สีมันคล้ายๆไหม อันนี้เหมือนจะเพิ่มความเข้มมานิดนึง เราไม่ได้เอายาอะไรไปเลยนะทุกคน เราจะไป ด้วยความที่เรางบน้อยอ่ะเราไม่ได้มีบัตรสร้างห้องแบบคนอื่นเขาเลย เราต้องมาตรงนี้แทน อ้าว เออ ไม่มีคนก็ดีเหมือนกัน โอเค นี่ไอ้วอ ก็จะประมาณนี้ โอ้ย กูกำลังบ่นอยู่เลยตะกี้ มาไงเนี่ยฮะ แตกครับผม